คนเราถ้าเกลียดคนอื่นนะก็ชื่อว่าไม่รักตนนะ ทำไมถึงชื่อว่าไม่รักตนนะ เราไม่รักตนเราแสดงออกซึ่งกิริยาที่ เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนนะ คำพูดเพื่อเบียดเบียนตนแม้แต่ความคิดก็เบียดเบียนตน เราคิดเบียดเบียนผู้อื่นละแต่ว่ามันประทุษร้ายตนเองนะ จึงเรียกว่าผู้ไม่รักตนนะ ดังนั้นผู้รักตนจึงไม่ประทุษร้ายหรือไม่ทำร้ายผู้อื่นจึงชื่อว่าเป็นคนรักตนนะ นี่ เนี่ยการแผ่เมตตาจิตก็เลยทำให้ มีอานิสงส์ เกิดขึ้นกับตนเอง จิตจะมีกรุณานะ แต่นึกว่าแผ่เมตตาจิตแม้บุคคลที่คนเขาเกลียดเขาชังแม้เป็นศัตรูก็ตามนะ ต้องฝึกแผ่เมตตาจิตให้ได้ แต่ชาวโลกนี่ทำยากนะก็มันไม่ได้มันทำไม่ได้มันข่มไม่ลง เออ แล้วก็ไม่คิดที่จะทำด้วยเนี่ย จริงๆมันตรงกันข้ามถ้าคิดได้นะรู้สึกมันสงสารทันทีนะ ถ้าเราคิดกลับกันปุ๊บเนี่ยมันสงสารเขามากเลย สงสารก็จะทำอะไรเนาะเขาจะดีได้ เขาจะกลับตัวได้ก็จะเป็นคนดีอันนั้นได้เนี่ย จิตมันมีเมตตาเนี่ย เมตตาจิตเนี่ย อืม เนี่ยนี่ถ้าฝึกอย่างนี้ฝึกเรื่อยๆจิตใจก็จะอ่อนโยนนะ